สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพบกับผมทอมแคท55นะครับ ก็วันนี้เรามาพร้อมกับรถจักรยานยนต์ Yamaha นะฮะ YZ250F นะครับผม โอ้โหลายเลสบูนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเขากันนะครับผม นะ ช่องผมนี้ส่วนมากจะเป็นขี่รถเที่ยวนะฮะ <laughs> โอ้ยโอ้ตาย <laughs> กดผิดกดผิด <laughs> นะ แล้วมาถีบรถตัวเองเฉยเลยนะ <laughs> นะครับผม ก็สถานที่เราจะไปนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นเขากันนะครับผมก็คือสถานที่ก็คือว่าจะเป็นตรงนี้เลยครับมาร์กไปแล้วนะฮะผม นี่นะฮะตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของเมืองนะครับ นะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่านะระยะทางก็ เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> นะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยดีกว่าครับผมเนี่ยยกรถขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โหหมวก พ่อหนุ่มใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย อ๋อหมวกลายไฟ นะฮะ โอเค ไปเลยดีกว่าครับผม โอ้ย รถแรงไป <laughs> โอ้มาด่ากันเฉยเลย <laughs> นะไปครับไปเรื่อยๆครับโอ้ไป โอ้จอยรู้สึกวันนี้จอยไม่ค่อยเป็นใจนะจอยแบบมันบังคับ โอ้ โอ้ สงสัยเราต้องใช้คีย์บอร์ดเล่นละมั้งนี่ วันนี้เหมือนรถอืดๆนะฮะ บรรยากาศ
What the hell kind of person?
อันนี้คือเป็นบรรยากาศภายในเกมนะครับผม โอ้โหซ้ายขวานี่บรรยากาศวิวสวยงามมากเลยนะฮะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเนาะโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอ้โห โอ้สวยสวยสวยโอ้รถไถรถไถรถไถนะ ว้าย เจอรถไถปาดหน้า ยกล้อยกล้อ <laughs> รถแรงรถแรงรถแรง ไปครับไปต่อโอ้โหวันนี้แบบ ท้องฟ้าแจ่มใสนะท้องฟ้าเป็นใจมากเลยนะครับผมอากาศดีนะไม่ค่อยร้อนเลยนะครับผมวันนี้ โอเค เลี้ยวไหนเอ่ยเลี้ยวซ้าย โอ้โห วอร์มเครื่องครับวอร์มแบบเราต้องแบบว่า นะไม่ต้องรีบนะฮะช่วงนี้ โอ้โห มีรถไถเยอะนะ ยกล้อ ยกล้อเก่ง ถึงไหนแล้วเอ่ย ไกลแล้วไกลแล้วนะนี่จากตรงนี้ไปก็น่าจะเป็นทางลุกลังแล้วนะฮะ เริ่มแล้วนะฮะเริ่มจะเป็นทางลุกลังครับผม เฮ้ยจะไปไหนเนี่ย จะยกล้ออย่างเดียวเลย รู้สึกจอยจะเป็นเพี้ยนแล้วฮะ สงสัยจะได้ซื้อใหม่นะฮะ โอเค เริ่มแล้วนะโอ้โหบรรยากาศนะถ่ายรูปถ่ายรูปใส่นะ โอ้โหบรรยากาศสวยนะครับผม ว้า เฮ้ยหันหน้าทางนี้หน่อย เฮ้ยมีใครขี่รถผ่านไป NPC ขี่รถผ่านไปเนี่ย แล้วท้าต่อครับผม โอ้โห เราเริ่มจะแบบ เข้าสู่บรรยากาศที่เป็นภูเขาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาลูกนู้นนะครับผมโดยใช้รถ มอเตอร์ไซค์นะฮะ โอ้ ทางเริ่มแบบ นะบรรยากาศเริ่มได้ครับผม มาพร้อมกับ นะรถวิบากนะวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยผิดแล้ว เฮ้ยเบรก โอ้โห ขับเลย GPS ครับขับเลย GPS เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้โอเคครับทางก็เริ่มจะแบบแคบๆแล้วนะฮะ โอ้ย บรรยากาศเริ่มดีนะครับผม ขอจอดดูวิวตรงนี้หน่อย ดูวิวฮะดูวิวสวยนะตรงนี้โอ้โห เป็นไงล่ะ ท่านผู้ชมนะฮะ สวยงามจริงเลยครับผมตรงนี้ เห็นวิวสวยไม่ได้นะตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวถ่ายมุมโดรนนะมุมโดรน ถ่ายมุมโดรนนะวิวสวยครับผม พระอาทิตย์แบบกำลังจะตกแล้ว กำลังคิดในใจว่าเราจะขึ้นไปทันพระอาทิตย์ตกหรือเปล่านะฮะ ไปกันเลยดีกว่าครับผม จริงๆมันมีทางที่แบบว่าพิสดารยิ่งกว่านี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ลองเซิร์ฟก่อนนะเส้นทางที่แบบว่า ไม่ลำบากมากนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ใช่เหรอ ใช่เหรอเนี่ยใช่ไหม หลงปะ หรือยังไงเอ่ย มันให้เราขึ้นข้างบนหรือปะ หรือว่าลอดอุโมงค์ ทำไมอยู่ดีๆเรดาร์หายไปเฉยเลย โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ จริงๆเราจะขึ้นไปบนนู้นนะครับผม เดี๋ยวกำลังจะหาทางอยู่ เอ๊ะหรือว่ามันต้องไต่ขึ้นตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอ๋อไปวนขึ้นตรงนู้นนะ เหมือนจะไม่ใช่ เดี๋ยวนะอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคครับเริ่มเจอแบบทางที่เป็นแนวสไตล์เอนดูโรมาแล้วนะฮะ ทางดีมีเซเว่นนะครับข้างบน โอ้โห เดี๋ยวนะ ขึ้นทางไหนเนี่ย อ๋อ โอ้โหเรานี่เนี่ย ไม่หลงก็เลยนะฮะ เราจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับผม โอ้โหเพิ่มความเสียว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเบรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวละเปลี่ยนละ ใช้จอยเล่น จอยเริ่มจะเพี้ยนๆนะฮะควบคุมลำบากมากนะครับผม เกือบไปแล้วนี่เราโอ้โหภูเขา เกือบลงเขานะฮะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลงแบบ จะทันมืดไหมเนี่ยไปครับผม ขอใช้จอยเล่นแล้วกันนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ขอใช้เมาส์เล่นนะตรงนี้ขึ้นได้ไหมอ่ะ โอ้ ไปครับไปทางนี้นะฮะ รถหมดแรงแล้วครับผม <laughs> โอ้โหนะรถ250 ซีซีครับผม เบรกแป๊บนึง วิวแบบ คือดูดีอ่ะนะฮะ ก็มันแบบสวยมากนะตอนนี้แบบโอ้โห พระอาทิตย์กำลังตกครับผม ยังสวยนะฮะมุมนี้สวยมากสวยมากไป ก่อนที่จะมืดก่อนนะไปขึ้นเขาต่อครับผม ก็จะเสียวๆนิดนึงนะฮะ <laughs> ขึ้นได้ไหมตรงนี้ โอ้โห โอ้โหหมดแรงหมดแรง รอบตัด ถึงขั้นรอบตัดเลยนะ แสดงเมื่อกี้โดดได้เมื่อกี้โดดได้นะฮะ เดี๋ยวดูมุมนี้นะโอเค โอ้โห วิวครับวิวฮะ โอ้อย่างสวยเลยอะท่านผู้ชมนะ สวยสุดๆนะฮะ ไปกันต่อครับผม โอ้โหแสงกำลังดีฮะ จุดนี้เป็นจุดที่แบบสูงที่สุดของเกม GTA นะครับผม โอ้โหไปครับไปขึ้นเราทางดีๆไปตรงนี้ครับไป โอ้โหรถไหวไหมไหวไหม โอ้โหยังไหวครับยังไหว โอ้โหเดี๋ยวตรงนี้ดูมุมนี้นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง <laughs> เสียวเฮ้ยไออีกนิดนึงได้ไหม <laughs> โอ้โห มุมนี้โคตรโดนนะฮะ ขอ print screen ไว้ก่อน <laughs> print screen อ่ะไปต่อครับผม ถอยนิดนึงถอยนิดนึงเดี๋ยวตกเหวเดี๋ยวตกเหว โอเค ไป โอ้ อ๋อหมดแรงครับหมดแรงไปต่อใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ข้างบนจะมีคนมาหรือเปล่านะช่วงนี้ จริงๆมันสามารถเดินขึ้นได้นะฮะโอ้โหวิวนี้ยิ่งสวยครับผม โอ้โห พระอาทิตย์ตกไปแล้วครับ นะ อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงข้างบนนะ ใครเห็นก็เสียวแล้วอะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหฝั่งนู้นนะ พระจันทร์กำลังขึ้นด้วยครับวันนี้โอ้โหวิวมันสวยจริงๆครับผม ไปครับผมตอนนี้ก็อาจจะแบบทางแคบหน่อยนะบน สันคมมีดนะครับผมตรงนี้ โอ้โหวิวนี้ตัวนู้นนะฮะมองเห็นแบบเมืองนะครับ ยังสวยเลยอ่ะ โอ้โห วิวสวยมากครับผม เอาเจออะไรจะมืดนะฮะ โอ้ยมีกระเช้าด้วยทำไมเราไม่ขึ้นกระเช้ามาเนี่ย อ๋อ ไปครับผม เอา ขับให้เหมือนจริงนะฮะเราจะไม่ประมาทนะ ไม่งั้นเราจะขึ้นไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับผม โอ้โหรอบตัดกันที่ให้นะรถหมดแรงครับ <laughs> ขึ้นต่อขึ้นต่อ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยแดงจรัส อะไรเนี่ยอ่านว่าเบลอะไรวะเนี่ย เบล เหรอ เบลอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาให้มันมีอะไรให้ดู นะไปโอ้โหรถจอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> นะครับผมตรงนี้เขาบอกว่าไปดูได้นะฮะ โอ้โหจุดนี้ครับท่านผู้ชม โอ้ยเฮ้ยวิวมันสวยครับ สวยมากอ่ะคือแบบ ทำไมเราไม่เอารถมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้วะ มาจอดเลยมาจอดสวยๆดิ <laughs> หาเรื่องครับหาเรื่อง หาเรื่องเขาให้นะเริ่มจะมืดแล้วครับผม โอ้โหพระจันทร์กำลังขึ้นเลยฮะ ว้าว เบรก <laughs> เกือบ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  โอ้โห วิวนี้ครับ มันสวยจริงๆเลยครับท่านผู้ชมนะฮะสวยงามมาก ไปเราขึ้นต่อ ขึ้นไปชมวิวด้านบนกันดีกว่านะผม วันนี้ขับแบบเป็นคนดีคนดีนะฮะ เอ้ยเอ้ยไหวไหม เอาวะเอาวะเอาวะเฮ้ยมีคนด้วย ว่าแต่เจ้าของรถหายไปไหนสองคันนี้ <laughs> นะ โอ้โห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 นิดนึงนิดนึงนิดนึงได้ไหม เฮ้ยมีไหล <laughs> มันมีไหลว่ะ โอ้โห นะครับมุมนี้อย่างสวยนะ ครับผมวันนี้ก็เป็นนะออกทริปนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นนะมาชมวิวด้านบนนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพอเอาใจเย็น อ่ะขึ้นตรงนี้โอ้โห นี่เลย เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆขยับนิดนึง อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ นะมีกล้อง อะไรเขาเรียกอะไร telescope ป่ะ ใช่ไหมวะใช่ไหม มองวิวนะครับผม ดูได้ไหมกดดูได้ปะ มันน่าจะดูได้นะถ้าจำไม่ผิด <laughs> กดดูยังไงอ่ะ เอา กดเบื้องบ่ได้ ปกติมันกดได้ไม่ใช่เหรอ เอ้ยกดไม่ได้เฉยเลย เอ้า <laughs> เดี๋ยววันนั้นมันยังกดได้อยู่เลย โอ้โหไม่เป็นไรไม่กดก็ไม่ดูนะ เดี๋ยวเรามาชมวิวนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะเป็นอะไรที่แบบ แม่ <laughs> จะไปต่อยใคร <laughs> พระจันทร์กำลังขึ้นครับ นะวิววันนี้คือแบบสวยจริงๆนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ตรงเนี้ยมันคือจุดสูงสุดของในเมือง นี่ที่นี่แล้วนะฮะใน GTA นะครับผมเป็นจุดสูงสุดเลยนะครับผม นี่มีเสาเรดาร์นะก็ มันจะมีเสาเรดาร์อีกฝั่งนึงเห็นนะนู้นแดงๆเดี๋ยว คลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะพาแบบว่า ขับตั้งแต่เขาลูกนู้นเลยนะครับผม เขาลูกนู้นเดี๋ยวทำชี้ไงวะ นู้นนะครับนั่นแหละเขาลูกนู้นเลยนะครับนู้นนั่นแหละครับเขาลูกนู้นเลยนะเดี๋ยวผมจะพาแบบไล่มาเรื่อยๆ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 เลยนะครับผม มาจนถึงแบบเขาลูกนี้นะฮะเดี๋ยว ข้างบนไม่รู้มีอะไรบ้างนะยังไม่ได้สำรวจนะครับผมก็ สไตล์เล่นเกมของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบชอบแนวขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับก็ติดตาม ได้นะครับผมทอมแคท55นะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ในเกมนะครับผม โอ้บรรยากาศดีอ่ะสุดยอดมากเลยนะครับ โอเค วันนี้เราก็นี่เลยนะฮะมาพร้อมกับ Yamaha YZ250F นะครับผมลายเลสบูด้วยนะฮะ เป็นม็อดใหม่ที่ผมเพิ่งลงไปนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ ก็ดูได้นะครับผมลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นYZF R7 นะครับ ที่แรกว่าจะพา R7 ขับขึ้นมาน่าจะไม่รอด <laughs> น่าจะขึ้นลำบากหรือไม่ก็ตกเขานะฮะเพราะว่าถ้าแบบทางประเภทนี้น่าจะเป็นวิบากน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา กลับลงไปข้างล่างเลยดีกว่านะ มา โอเคไปดิโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวล้อตก ไปครับผม ขากลับนี่เราจะแบบ เอามันกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวนะมันกลับทางไหนได้บ้างเนี่ยมีกลับได้ทางเดียวใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนี่มันมีทางนี่ กลับทางใหม่ได้ไหม ได้ดิ ด้านหลังอ่ะ มันมีไหม เนี่ยขับขึ้นที่ตรงนี้เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไปดีเลยนะฮะ โอ้ โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย Trail Old Man CP X เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ น่าจะมีทางลงได้ไหม โอ้โห เฮ้ยนี่ไง มีนี่ไงทางลง นี่ไงเราจะไม่ลงทางเดิมนะฮะ ได้ไหมได้ไหมตรงนี้ โอ้ตรงนี้เป็นเหวครับผม ไม่น่าจะไหวนะฮะ โอ้ย โอ้ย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 โอเค น่าจะเป็นเหมือนกับทางเดิมป่ะ โอ้ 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 เสียวโอ้ยดาวฮิวลงเลย โอ้ยอย่าชนหินก็พออุ้ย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 โอ้ โอ้ เบรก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  โอ้ตาย โอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะ เจ็บไหมนะฮะโอ้โหไม่ไหวละ รถพังไปเนี่ยโอ้โหดาวฮิวแบบลงมาแบบ เสียวไส้เลยทีเดียวนะ โอเคครับผมก็มาโผล่ตรงนี้นะฮะ อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปการขี่รถวิบากนะฮะ Yamaha YZF เฮ้ย ไม่ใช่ YZF Yamaha YZ250F นะครับผม แต่เพียงเท่านี้แล้วครับผมก็นะเป็นลายเลสบูนะฮะสวยงามมากเลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ สวัสดี บ๊ายบาย